สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสนับสนุนการตัดสินใจ ในสัปดาห์นี้เรามาในหัวข้อเรื่อง การจัดการความรู้บริษัท TOYOTA มอเตอร์คอร์ปอเรชั่นจำกัด การจัดการความรู้บริษัทยักษ์ใหญ่ในญี่ปุ่น มีวิธีการจัดการแบบใดถึงยังรักษามาตรฐานที่ดีเยี่ยมจากอดีตมาถึงปัจจุบัน นั่นเราไปชมคลิปวิดีโอได้เลยครับ
การจัดการความรู้ Knowledge Management หรือ เค เอ็ม บริษัท TOYOTA มอเตอร์ คอร์ปอเรชั่น จำกัด ได้มีการก่อตั้งบริษัท TOYOTA มอเตอร์ คอร์ปอเรชั่น จำกัด ในพุทธศักราช ยี่สิบแปด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบ มาถึงปัจจุบัน สำนักงานใหญ่ได้ตั้งอยู่เมืองโทโยตะ จังหวัดไอจิ ประเทศญี่ปุ่น บริษัท TOYOTA มอเตอร์ คอร์ปอเรชั่น จำกัด ได้ถือหุ้นบริษัท TOYOTA มอเตอร์ ประเทศไทย แปดสิบหกจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ ได้มีการจัดจำหน่ายประเภทรถทั้งหมด สาม ประเภท รถยนต์ส่วนบุคคล รถยนต์เพื่อการพาณิชย์ และรถยนต์อเนกประสงค์ การจัดการความรู้ Knowledge Management บริษัท TOYOTA ได้แบ่งออกมาเป็น ห้า ส่วน วิสัยทัศน์สร้างการขับเคลื่อนเพื่อทุกคน ในโลกที่มีความหลากหลายและไม่แน่นอน TOYOTA มุ่งมั่นที่จะยกระดับคุณภาพและความพร้อมในการขับเคลื่อน เราปรารถนาที่จะสร้างความเป็นไปได้ใหม่ๆ เพื่อมวลมนุษยชาติ และสนับสนุนความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนกับโลกของเรา พันธกิจสร้างความสุขเพื่อทุกคน เราสร้างความสุขให้แก่ผู้อื่นเป็นสิ่งสำคัญอันดับแรก เราสร้างผลิตภัณฑ์ที่ดีขึ้นในราคาที่เข้าถึงได้มากขึ้น เราให้คุณค่ากับเวลาทุกวินาที และเงินทุกบาททุกสตางค์ เราทุ่มเทความสามารถและสติปัญญาทั้งหมดของเรา เรามองไปข้างหน้า ไม่ถอยหลังกลับเราเชื่อว่าสิ่งที่เป็นไปไม่ได้นั้นเป็นไปได้ จุดแข็ง Strengths เป็นจุดเด่นของรถยนต์ TOYOTA โซลูน่า ซึ่งวิเคราะห์จากสิ่งแวดล้อมภายในของบริษัท เป็นรถยนต์ที่มีเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี แต่มีราคาถูกกว่ารถยนต์ที่มีขนาดเครื่องยนต์เท่ากัน มีการสร้างความน่าเชื่อถือในคุณภาพ โดยการศึกษาอย่างละเอียดจากหุ่นจำลองยานยนต์ต้นแบบ Clay Model โดยละเอียดเพื่อใช้ในการกำหนดวิศวกรรมโครงสร้างที่ให้ประโยชน์สูงสุดในทุกตารางนิ้ว เป็นยี่ห้อรถยนต์ที่มีคนรู้จักและเชื่อมั่นในคุณภาพ เป็นรถยนต์ที่มีรูปแบบที่ทันสมัย มีการพัฒนารูปลักษณ์อยู่ตลอดเวลา มีศูนย์บริการอยู่ครอบคลุมทั่วทุกพื้นที่ วัสดุ อุปกรณ์ทุกชิ้นของ TOYOTA โซลูน่า ได้ผ่านการเลือกสรรพร้อมทั้งผ่านกระบวนการผลิตด้วยเทคโนโลยีชั้นสูง High Technology จุดอ่อน Weaknesses เป็นจุดด้อยโดยวิเคราะห์จากสิ่งแวดล้อมภายในบริษัท เป็นรถยนต์ที่ให้กำลังแรงม้าต่ำ เมื่อเทียบกับเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ของรถยนต์ยี่ห้ออื่น บริษัทไม่มีสต็อกของรถยนต์ TOYOTA โซลูน่า เพียงพอกับปริมาณการสั่งจองรถยนต์ ผู้บริโภคไม่มั่นใจในคุณภาพของรถยนต์ตามที่โฆษณาว่าราคาไม่สูง แต่คุณภาพเท่าเดิม บริษัทมีศักยภาพไม่เพียงพอในการผลิตรถยนต์เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภค สอง กลยุทธ์ของการจัดการความรู้แนวทางการจัดการความรู้ สอง กลยุทธ์ของการจัดการความรู้แนวทางการจัดการความรู้ บริษัท TOYOTA ใช้กลยุทธ์การตลาด สี่ พี Product Price Place และ Promotion Product ตัวสินค้าคือรถยนต์ยี่ห้อ TOYOTA ซึ่งเป็นรถยนต์ที่มีราคาไม่สูงมากนัก มีความเพียบพร้อมในเรื่องของการออกแบบที่สวยงามและทันสมัย อีกทั้ง TOYOTA เป็นตราสินค้าที่มีมานาน ด้านรูปแบบของสินค้า รถยนต์ TOYOTA ได้ออกแบบรูปร่างที่สวยงามโดดเด่นดูทันสมัยมาก พรั่งพร้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวก แต่ถึงอย่างไรแล้ว บริหาร TOYOTA ให้ความสำคัญในเรื่องของเทคโนโลยีเพื่อสิ่งแวดล้อมเพิ่มเติมด้วย TOYOTA มีอุปกรณ์สำหรับการอัปเกรดทั้งในการเพิ่มสมรรถนะเพื่อความสวยงาม Price ทางด้านราคานั้น TOYOTA มีการวางราคาที่ไม่สูงมากนักกับคู่แข่งเป็นการวางราคาที่เหมาะสมกับตัวสินค้า ในด้านราคาเป็นอีกจุดหนึ่งที่ทำให้ผู้บริโภคตัดสินในในการซื้อรถยนต์ TOYOTA Place การจัดจำหน่ายสินค้า TOYOTA จัดจำหน่ายสินค้าผ่านโชว์รูมของ TOYOTA ซึ่งมีโชว์รูมมากกว่า สามร้อย โชว์รูมทั่วประเทศ เพื่อให้เกิดความสะดวกสบายกับลูกค้า รูปแบบการจัดจำหน่ายนั้นเริ่มจากผู้ผลิตและผลิตจากโรงงาน จากนั้นส่งต่อมายังโชว์รูมเพื่อส่งมอบให้กับลูกค้าต่อไป Promotion สื่อที่ใช้ของ TOYOTA มีทั้งสื่อสิ่งพิมพ์และโทรทัศน์แต่ให้ความสำคัญโฆษณาทางทีวี เพราะสามารถเข้าถึงผู้บริโภคได้ง่ายทุกระดับและสามารถกระตุ้นดึงดูดความสามารถของผู้บริโภคได้ง่ายขึ้น สาม ขอบเขตและเป้าหมายการจัดการความรู้ หนึ่ง ด้านประชากรศาสตร์ Demographic กลุ่มเป้าหมายของรถ TOYOTA ส่วนใหญ่ประกอบด้วย ผู้ที่มีรายได้ปานกลาง ส่วนหนึ่งมีอาชีพรับราชการ สอง ด้านภูมิศาสตร์ Geographic ลูกค้าส่วนใหญ่อยู่ในเขตกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัด สาม จิตวิทยา Psychographic โครงสร้างทางด้านจิตวิทยาของกลุ่มเป้าหมายของรถ TOYOTA ส่วนใหญ่มีลักษณะดังนี้ หนึ่ง คำนึงถึงความคุ้มค่าจากการซื้อรถเพราะราคาถูก สอง ผู้ที่ต้องการรถยนต์ที่มีสมรรถนะและออกแบบที่ทันสมัย สาม ก่อให้เกิดภาพพจน์ว่า เป็นผู้ที่รักการเดินทาง สี่ ผู้ที่มีฐานะทางสังคมระดับกลาง สี่ ด้านพฤติกรรมศาสตร์ Behavioral กลุ่มเป้าหมายของรถ TOYOTA ทางด้านพฤติกรรมศาสตร์ประกอบด้วย หนึ่ง กลุ่มที่มีความอ่อนไหวต่อราคาของรถยนต์ สอง กลุ่มที่นิยมใช้รถญี่ปุ่น สาม กลุ่มที่นิยมรถยนต์ขนาดเล็กที่มีความคล่องตัวสูง สี่ กลุ่มที่ต้องการรถยนต์สำหรับครอบครัวที่มีราคาไม่สูงแต่คุณภาพดี สี่ ขั้นตอนการจัดการความรู้กระบวนการจัดการความรู้ หนึ่ง พัฒนาตนเองอยู่ตลอดเวลาและอย่างต่อเนื่อง เรียกว่า ไคเซ็น สอง ในการปฏิบัติงานก็มีระบบการใช้ความรู้ในการวิเคราะห์ในแทบทุกกระบวนการ ซึ่งเรียกว่า ห้า ไว สาม การแลกเปลี่ยน Tacit Knowledge ระหว่างกันในการวิเคราะห์และแก้ปัญหาต่างๆ จะยึดหลัก เจนไท เจนบัตซู โกนซี สี่ การเรียนรู้ของ TOYOTA เน้นที่ O J On the Job Training ห้า การนำเสนอความรู้ระดับบุคคลได้แก่ Suggestion System หก การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประจำวันเรียกว่า Morning Talk เจ็ด ตัวเครื่องมือสำหรับ Continuous Improvement คือ พี ดี ซี เอ แปด เจ้าหน้าที่ระดับหน้างานได้ เห็น Visualize และหรือถ้อยคำง่ายๆที่สะท้อนคุณภาพและการพัฒนาคุณภาพในภาพรวมของโรงงานและแต่ละหมู่บ้านก็เขียนรายงานง่ายๆว่าตนได้ปรับปรุงงานในลักษณะลดการสูญเสียอย่างไรบ้าง เก้า ผู้บริหารทำหน้าที่เอาภาพย่อยๆเหล่านี้ไปสังเคราะห์เป็นภาพรวมและสอดส่ายสายตาหา ผลงานเลิศวิธีการเลิศนำมายกย่องและทำให้เป็นมาตรฐานใหม่ในระดับองค์กรเห็นการบริหารงานแบบ empowerment ชัดเจน แต่ไม่ใช่ empowerment แบบไร้โครงสร้าง สิบ การบริหารต่อระดับล่างแบบ empowerment ผู้บริหารระดับสูงก็บริหารทิศทางและความมั่นคงระยะยาว ห้า ความสำเร็จที่ได้รับ ผลที่ได้รับ
บริษัท TOYOTA ในปัจจุบัน มียอดขายรวมของรถเก๋งและรถกระบะเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทย รวมถึงมียอดจำหน่ายเป็นอันดับต้นๆในเวทีโลก และในสถานการณ์ปัจจุบันก็มีผลประกอบการที่ดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง ขณะที่บางบริษัทมีผลประกอบการขาดทุนในช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ บางบริษัทมีการปลดพนักงานจำนวนมาก แต่บริษัท TOYOTA กลับมีนโยบายไม่ปลดพนักงานประจำ รวมถึงได้ให้ความช่วยเหลือผู้ผลิตชิ้นส่วน และผู้ตัวแทนจำหน่ายให้สามารถอยู่รอดได้เมื่อประสบปัญหาวิกฤตดังกล่าว และเห็นว่านโยบายดังกล่าวน่าจะเป็น ส่วนหนึ่งที่ทำให้บริษัท TOYOTA เป็นผู้ผลิตที่ยิ่งใหญ่แห่งหนึ่ง ของประเทศไทยรวมถึงของเวทีโลกในปัจจุบัน และวันนี้ก็ได้หมดเวลาไว้พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า ขอบคุณครับ